สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ นางสาวอัญชลีไพรีรักษ์ผู้ดำเนินรายการข่าวชื่อดังได้โพสต์ข้อความใน Facebook ประกาศถึงผู้จัดการออนไลน์ดิฉันและพี่ดี้ไปกินข้าวกับลุงป้อมเที่ยงวันศุกร์ที่ผ่านมาคุยกันสัพเพเหระเราสองคนไม่ได้ไปรับงานประชาสัมพันธ์ใดๆทั้งสิ้นย้ำไม่ได้ไปรับงาน PR ใดๆดิฉันไปกินข้าวได้คุยข่าวกับพี่ดี้ไปเป็นเพื่อนได้กินข้าวคุยกันจุกจิกและเราแยกย้าย พี่ดี้ไปทำฟันต่อส่วนดิฉันไปทำงานต่อเรียนมาเพื่อทราบขอบพระคุณผู้จัดการออนไลน์ ทั้งนี้โพสต์ของนางสาวอัญชลีสืบเนื่องจากสำนักข่าวผู้จัดการออนไลน์ ในคอลัมน์ข่าวปนคนคนปนข่าวพาดพิงถึงนางสาวอัญชลีไพรีรักษ์และดี้นิติพงษ์ห่อนาคนักแต่งเพลงชื่อดังว่าคนรอบตัวลุงหยุมชักชวนคนเข้าป่าเจ๊ปองพี่ดี้นิติพงษ์ก็มารุมมาตุ้มทำ PR โปรโมทลุง มีเนื้อหาระบุว่าความเคลื่อนไหวที่บ้านพักสวัสดิการของกองทัพบกที่ตั้งของมูลนิธิบ้านป่ารอยต่อของลุงหยุมหรือลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐใช้ดำเนินกิจกรรมทางการเมืองแทนการดูแลป่ามีรายงานว่าโมงยามนี้แม้พรรคถูกถีบกระเด็นออกจากพรรคร่วมรัฐบาลและมีข่าวกองทัพจะทวงคืนพื้นที่แต่หัวกระไดยังคงไม่แห้งปรากฏมีคนผลุบเข้าผลุบออกมากหน้าหลายตา ฟังว่าที่เป็นเช่นนี้เพราะคนรอบตัวที่ห้อมล้อมมารุมมาตุ้มพลเอกประวิตรต่างชักชวนเรียกระดมคนเข้าป่า อย่างวันก่อนมีคนเห็นเจ๊ปองอัญชลีไพรีรักษ์ผู้ประกาศข่าวปากกล้ามุดเข้าป่ากับเขาด้วยเช่นกัน เห็นว่าคนรอบตัวลุงหยุมเชิญเจ๊ให้เข้ามาเพื่อให้คำแนะนำพลเอกประวิตรควรต้องเดินแผนประชาสัมพันธ์พรรคยังไง งานนี้ต้องเป็นเจ๊ปองเพราะด้วยผลงานเป็นกระบอกเสียงแทบจะเป็นคนเดียวกับที่เชียร์ลุงตอนที่ลุงโดนสารพัดมรสุมการเมืองจากฝ่ายตรงข้ามกระทั่งคุมอารมณ์ไม่อยู่หยุมหัวนักข่าวทัวร์ลงกระหน่ำ ก็เป็นเจ๊ปองที่โชว์ลีลาหวานเจี๊ยบทำคอนเทนต์ให้พลเอกประวิตรยังดูดีสวนกระแส ตามเจ๊ปองมาติดๆมีคนเห็นคนนำพาพี่ดี้นิติพงษ์ห่อนาคนักแต่งเพลงชื่อดังยุค 90 ผู้อยู่เบื้องหลังนักร้องดังยุคนั้นของค่ายแกรมมี่ก็เข้าป่าโดยในแผนของคนรอบตัวลุงต้องการมันสมองของพี่ดี้แต่งเพลงให้ลุงและพรรคพลังประชารัฐคาดหวังจะใช้เพลงเป็นสื่อเชื่อว่าจะเรียกเรตติ้งคะแนนนิยมของพรรคให้กลับมา พรายกระซิบยังบอกว่านอกจากเจ๊ปองพี่ดี้เพื่อบรรลุในแผน PR ลุงโปรโมทพรรครอบใหม่ยังมีบุคคลที่ถูกเชิญเข้าป่าอีกหลายคน ขณะเดียวกันคนรอบตัวลุงป้อมเองตอนนี้ไอเดียบรรเจิดมาก วันทั้งวันคอยป้อยอคำหวานเสนอแผนประชาสัมพันธ์ให้ลุงพิจารณาอย่างชนิดบรรยากาศคึกครื้นไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าตอนทำศึกเลือกตั้ง โบราณว่าวิกฤตเป็นโอกาสตอนนี้พรรคพลังประชารัฐวิกฤตหนักหัวหน้าพรรคร่อแร่หรือว่าคนรอบตัวลุงที่แห่แหนกันมาเสนอแผนต่างๆจะเห็นช่วงนี้เป็นโอกาส เพราะแผนการต่างๆจะ PR หรือโปรโมทฟื้นฟูภาพลักษณ์ต้องไม่ลืมว่าล้วนต้องใช้เงินใช้ทอง ของพรรคนี้คนรอบตัวรู้ดีจับจุดลุงถูกเรื่องอื่นๆลุงไม่รู้แต่เรื่องอวยยศสร้างวิมานในอากาศให้ลุงเหาะเหินเดินบนก้อนเมฆฝันว่าจะไขว่คว้าเก้าอี้นายกมาครองได้รับประกันลุงควักจ่ายมือเป็นระวิง